สวัสดีครับพี่ๆอาจารย์ทุกท่านวันนี้ เราตามไปบุกเช่ารูปหล่อฐานสูงรุ่นแรกหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนถึงท่าตะโกเลยนะครับท่านใดมองหาวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกวยหลวงพ่อพัฒน์จะ add Facebook มาก็ได้หรือจะสแกน ID Line ก็ได้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย
สวัสดีครับผม KC บารมีพุทธสโรวันนี้ผมก็เดินทางมาท่าตะโกอีกรอบหนึ่งผมนัดตั้มหนองบัวไว้อีกรอบหนึ่งเพื่อดูรูปหล่อฐานสูงรุ่นแรกหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนปี 2535พี่ตั้มมาพอดีเลย พี่ตั้มสวัสดีครับ ดีพาคุณพ่อมาทานข้าว คุณพ่อครับพี่ พี่ตั้มบอก นัดบ่อยยังช่วงนี้เดี๋ยวเชิญทางนี้เลยก็ได้ครับพี่ตั้ม เดี๋ยวผมขอเป็นโอนนะพอดีไม่ได้เอาเงินสดมาเลยพี่ตั้มพี่ตั้มบอกไม่พกตังค์สักบาทเลย นะ เจอกันบ่อยนะช่วงนี้ พอดีพาคุณพ่อมาทานข้าวที่เพนโภชนาก็ นัดพี่ตั้มมานี่เลยก็พี่ตั้มก็ไกลกว่านิดหน่อยครั้งก่อนผมไปไกลกว่านิดหน่อยนะครับ เป็น อุ้ยวันโดนแสงแล้วสวยว่ะพี่
อืม น้ำทองฉ่ำ
สวย องค์เมื่อวันนั้นใช่ไหมพี่ที่ผมจับอ่ะ
ใช่ใช่
อ๋อนี่เอาใบประกาศมาด้วยป่ะครับ
ใบประกาศเดี๋ยวมาอีกที
อ๋อเดี๋ยวส่งลำหลังให้ก็เป็นรูปหล่อฐานสูงรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนปี 2535อ๋อลืมไมค์ขอโทษที เป็นรูปหล่อฐานสูงหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนรุ่นแรกปี 2535 จำนวนการสร้าง ไม่เกิน 500 องค์ประมาณนี้ก็ยังไงอย่าลืมไปติดตามพี่ตั้มหนองบัวนะครับมือหนึ่งยุคต้นต้องพี่ตั้มหนองบัวถ้ามือหนึ่งพาลังต้องพี่ก๊อฟไทยสาลีรอบนี้ไม่ได้เจอกัน ก็ไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยเดี๋ยวผมโอนให้นะครับพี่ตั้ม
ได้ครับได้ครับ
ผมกับพี่ตั้มลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็องค์นี้จะเป็นรูปหล่อฐานสูงรุ่นแรกหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับองค์นี้ติดที่2งานสมาคมนะครับโดยรวมสภาพยังสวยนะครับน้ำทองกระจายนะครับองค์นี้ผมก็เดินทางมาถึงท่าโกนะครับมาบุกเช่าจากพี่ตั้มหนองบัวนะมือหนึ่งยุคต้นนะครับก็ซื้อขายแลกเปลี่ยนกันมาหลายปีพอสมควรนะครับองค์นี้ก็ถือว่าสวย สภาพสวยเลยแต่ว่า ยังไม่มีรอยด้านนะครับเพราะว่าถ้ามีรอยด้านรอยโดนมือจับมันจะเป็นแบบ ด้านๆดำๆหน่อยแต่องค์นี้น้ำทองยังเต็มนะครับดูการตะไบดูฐานนะครับสวยท่านใดมองหาวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกวยหลวงพ่อพัดไว้ใช้งานก็ทักแชทได้รับประกันแท้ดูแลให้ตลอดชีพนะครับวันที่1ตุลาคมนี้เจอกันแน่นอน งานประกวดพระเครื่องพระบูชาไทยจัดโดยสมาคมพระเครื่องที่ จังหวัดนครสวรรค์สนามกีฬากลางยิมเนเซียม 4,000 ที่นั่ง องค์นี้ก็จบกัน 20,000 ต้นๆนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยก็ขอบคุณพี่ตั้มที่แบ่งปันด้วย คลิปนี้ผม KC บารมีพุทธสโรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ